ก็พี่อยากให้สว่าง
เก็บฮะ
โอ้ จะเก็บทำไม เดี๋ยวปีใหม่เราก็มา
เฮ้ย มันรีรวย
Yes โอเค
มันรีรวย
น้ำค้างบอก
Yes
ตะกร้าจะมันไปเลย
วันนี้ไม่มีน้ำค้าง
ไม่น่าจะไม่ได้
อ่ะ รู้ได้ยังไงว่า
มีนะ มันมี ดึก
มี
เนาะ มันเปียกเนาะ
Yes
เมื่อคืนมันบ่เปียก
เอาแล้วถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ตื่น
เมื่อคืนบ่เปียก
โคมเหี่ยวหมดเลยทำไงอ่ะ
มีสิทธิ์นะ เนี่ย มันเป็นกระดาษ
เอาเธอไปหาเต็นท์มาก่อน
ไม่ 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 ไม่เหี่ยว
แต่มื้อนี้
วันนั้นไม่เหี่ยว
มื้อนี้มันอรุณะ
โอ้ my
มันบ่รีรวยเด้
เหรอ มัน
เอาแบบฟังด้วยดิ
พี่คิมอยากฟังด้วยอ่ะ
มันตกน้ำครับ แต่มันไม่เปื่อย
อ๋อ
ก็ผมเอาไปตาก
บรรยากาศดีค่ะ มื้อเจ้าค่ะ
พี่จับนมหนู
ไหนกูยังไม่ได้จับ โอ้ ใส่ร้ายทำไมนี่เหมือนในหนังเลยอ่ะ พระเอกโดนนางร้ายใส่ร้าย
พระเอกโดนนางร้ายใส่ร้าย
เออ จริงๆ เลย หลานมันเข้าไปแล้ว
พรุ่งนี้เด้อมื้อเจ้าเด้อ
มันยังล็อกออฟฟิศอยู่
พรุ่งนี้
เดี๋ยวโทรหารถแห่วันนั้นก่อน
เจสสิก้า เจสสิก้าบอกว่า เจสสิก้าบอกแม่ ทำไมแม่ต้องทำวันนี้วะซั่นเด้ ทำไมไม่รอหนูกลับมาก่อนวะซั่น
หนูกลับมาก็เปิดตัวของหนู เปิด
เจสสิก้ากลับมาเดี๋ยวเปิดสินค้าให้เขาอีก
สินค้าของหนูเจส
มันมาทำไมอะพี่
เอารถแห่เลยนะ เปิดสินค้าน่ะ
มันพยายามอย่าให้ควันเข้าจมูกนะ เดี๋ยวคืนนี้นอนไม่ได้นะลูก
เอาเข้าทางปากได้นะ
อย่าให้มัน
เราต้องลองดู ถ้ามันโดนแล้วมันไม่เป็นไรก็มันทิ้งไว้ได้
อืม
ถ้าเราไม่จับดิ
เพราะว่าถ้ามันโดนแล้วทีนี้เราไม่จับ มันก็เจอแดดมันก็สะออดเองลูก
มันสะออด
เออ มานั่งทางนี้
มันสะออด
เมื่อวานหนูกินขโมย
เขาเรียกว่ามันแห้ง
ตู้ตาย
แต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ตำปลาร้า
ตั้งแต่วัน
บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศ
จะหนาวจนหีแข็งเลยอ่ะ
วันพุง วันพุง
นี่มึงเก่ง
นี่แก้วนี่ นี่ นี่ เตรียมเลย
20 บวก
หนมเปี๊ยะแทบพุ่ง
ดีไอ้
พรุ่งนี้นะคะทุกคนค่ะ พรุ่งนี้ตอนเช้านะอันตี้ เราสามารถเก็บรายชื่อไว้ตักตอนเย็นเลยก็ได้
ใช่ ใครที่สั่งตอนเช้า
พรุ่งนี้ใครที่สั่งตอนเช้าเราจะเก็บรายชื่อไว้ เพราะว่าสินค้ามันมีจำนวนจำกัด สินค้ามันมีจำนวนจำกัดนะคะ นางบีไม่ได้พูดเล่น สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ
แต่ไข่เราเยอะมาก
เอ้า ให้มันบอก
ถ้าเราจับไม่หมด เอ้ย ถ้าเราตักไม่หมดน่ะ พรุ่งนี้เราก็ต้องแบบต่อมะรืนนี้อีกจังซี่ เด้อ อ่ะ ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันตอนเช้า
เห็นส้นตีนบ่
เด้อ มันจะตอนนี้ไม่ได้เหรอแม่บี โอ้ย ไปซื้อมื้ออื่นเถอะ วันนี้ไม่ต้องซื้อ บอกแล้วเนี่ยว่าไว้ให้ซื้อมื้ออื่น
แม่น
แต่ว่าไม่มีปลายทางนะคะ ใครที่หวังที่แบบว่าซื้อเพื่อที่สิมาเอารางวัลอย่างเดียว พอไม่ได้รางวัลแล้วกดยกเลิก กูขอให้มึงกินแล้วบ่เห็นผล
มึง คนเบิ่งมึงจักคน
แล้วเขาก็ไม่ได้กินเลย
นี่ตอนนี้คนเบิ่งมึงจักคน
2,400
2,400 บอกให้คนผู้ใดที่อัดหน้าจอไว้ แชร์ไปเด้อ ผู้ใดที่อัดหน้าจอไว้ แชร์ไปเด้อ ห้ามพลาดมื้ออื่น มื้ออื่นห้ามพลาด กูบอกแล้วนะ อย่าพลาด
โอ้ย นี่
ลงมาแจ้ง เออ ให้นางบีถ่ายรูปก่อน นางบี มึงก็อย่าให้กูถึงตี 5 ตี 4 ครึ่ง ตี 5 เหมือนทุกๆ วันเลย
เย้ มึงลงพระนะโมตัสสะ
นางบีเฮ็ดไลฟ์สดอันที่ตี 4 ครึ่งเมื่อวาน
ตี 4 ครึ่งอะไรเป็นหยัง
สติ๊กคือบ่ด่า
ปิดไฟ
เออ
อยู่ห้องน้ำไอ้สติ๊กปิดไฟเลย
ปาคิมบอกว่าสติ๊กปิดไฟพระเทศนา
เออ น้ำปาคิมบ่มีไฟบ่
บ่มี แต่บัดบ่ได้ยินเสียงนางบีปึ๊บ พระตื่นนอน
เออ ซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้สิ